สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ของท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมไม่สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้
เฮ้ยลงลง ลง เรื่องอะไรลงวะ สิบเอ็ดลง ไม่ทันแล้ว หกหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดนะครับหกสิบเอ็ดนะครับ
เพราะว่าถูกแหย่ตูดไง
อย่าตกใช่
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย